สวัสดีครับ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม Scratch ทำนักประดาน้ำจับปลากันนะครับ ขั้นตอนแรกให้เลือกฉากหลังและตัวละครเข้ามา ต่อไปให้ใส่โค้ดแก่ตัวละครนักประดาน้ำ คลิกที่เหตุการณ์ เลือกเมื่อคลิกธงเขียว คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกตั้งรูปแบบการหมุนเป็นซ้ายขวา เลือกไปที่ x 160 y -140 เลือกหันในทิศทาง -90 องศา คลิกที่เหตุการณ์ เลือกเมื่อกดปุ่มลูกศรขึ้น คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกเปลี่ยน y ทีละ 10 เลือกถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับ คลิกขวาทำซ้ำ เปลี่ยนลูกศรขึ้นเป็นลูกศรชี้ลง และเปลี่ยน y เป็น -10 คลิกที่เหตุการณ์ เลือกเมื่อกดปุ่มลูกศรชี้ทางซ้าย คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกเปลี่ยน x ทีละ 10 เลือกถ้าชนขอบให้สะท้อนกลับ คลิกขวาทำซ้ำ เปลี่ยนลูกศรชี้ทางซ้ายเป็นลูกศรชี้ขวา และเปลี่ยน x เป็น -10 ลองคลิกธงเขียว แล้วกดลูกศรบนแป้นพิมพ์เพื่อทดสอบการเคลื่อนที่ของตัวละครนักประดาน้ำ ต่อไปคลิกที่ตัวละครปลา คลิกที่เหตุการณ์ เลือกเมื่อคลิกธงเขียว คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกไปที่ x 0 y 0 คลิกที่ควบคุม เลือกวนซ้ำตลอด คลิกที่รูปลักษณ์ เลือกแสดงไปใส่ในวนซ้ำตลอด คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกเหิน 1 วินาทีไปยังตำแหน่งสุ่มไปใส่ในวนซ้ำตลอด คลิกที่ควบคุม เลือกถ้าแล้ว คลิกที่ตรวจจับ เลือกแตะนักประดาน้ำไปใส่ในท่าแล้ว คลิกที่รูปลักษณ์ เลือกซ่อน ไปใส่ในท่าแล้ว คลิกที่เคลื่อนไหว เลือกเหิน 1 วินาที ไปยังตำแหน่งสุ่ม ไปใส่ในท่าแล้ว อย่าลืมลากคำสั่งทั้งหมดในบล็อกคำสั่งถ้าแล้ว ไปใส่ในวนซ้ำตลอด ต่อจากนั้นให้ลากคำสั่งวนซ้ำตลอด ไปวางไว้ใต้คำสั่ง ไปที่ x 0 y 0 ทดลองคลิกธงเขียว จะพบว่า ปลาหายไปเมื่อชนกับนักประดาน้ำ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ